เทวดารอพักโทษกุมภาพันธ์บิ๊กดีลลับผวาปมทักษิณจุดวิกฤตข่าวเด่นประเด็นร้อนแบบนี้ส่งตรงถึงมือถือคุณทุกวัน Top News Top Exclusive สมัครสมาชิกวันนี้แบบรายปีจาก 1,800 บาทพิเศษในราคาเพียง 1,500 บาทเท่านั้นและแบบครึ่งปีราคา 900 บาทสมัครได้ที่โทร 02-114-6777 หรือ Line @TopNews เปิดเรื่องลึกล้วงข่าวลับรู้ก่อนใคร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกับรายการเจาะข่าวเด่นนะครับกับวุฒินันท์นาหิมและคุณเกริกเกิดกลางวันนี้เบรกแรกสิ่งที่เราต้องพูดถึงก็คือการ์ตูนแอนิเมชันนะ2475 Dawn of Revolution นั่นเองนะครับหรือชื่อว่า2475รุ่งอรุณแห่งการปฏิวัติที่ผ่านไปเพียงแค่1คืน
ใช่ครับ
มียอดวิวทั้งสิ้นกว่า100,000 วิวแล้วทะลุแสนไปแล้วนะภายในข้ามคืนเดียว
ครับ ใช่ครับ คือหนังแอนิเมชันเรื่องนี้นะครับต้องบอกว่า ได้รับความสนใจจากประชาชนที่ติดตามการเมืองรวมถึงประวัติศาสตร์การเมืองไทยในช่วงการเปลี่ยนแปลงการปกครองปี 2475 นะครับ <coughs> ซึ่งทำให้เราเนี่ยได้เห็นอีกแง่มุมของประวัติศาสตร์การเมืองในขณะนั้นนะครับไม่ใช่แค่ในมุมที่บอกเล่าต่อๆกันมาในมุมของปรีดีคณะราษฎรแต่อันนี้เราดูแล้วได้เห็นถึง ในแง่มุมของที่เกี่ยวกับในหลวงรัชกาลที่ 7 ซึ่งหลายคนที่ดูเรื่องนี้นะครับต่าง บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเห็นใจและก็เศร้าใจ
น่าเห็นใจแล้วรู้ส
ใช่ครับเห็นใจ ในหลวงรัชกาลที่ 7 ในขณะนั้น
ึกว่า คือปล้นอำนาจไปได้นะแม้ทั้งที่ในหลวงรัชกาลที่7เนี่ยก็กำลังจะมอบรัฐธรรมนูญให้แก่ประชาชนแล้ว
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับคือพระองค์เนี่ยมีแนวคิดแล้วแล้วก็มีแนวคิดในขณะนั้นแล้วว่าจะมอบรัฐธรรมนูญฉบับแรกให้กับประเทศไทยโดยไม่ใช่แค่รัฐธรรมนูญนะครับรวมถึงการมีรัฐสภา
นะ ใช่
รวมถึงการมีรัฐธรรมนูญการปกครองระบอบประชาธิปไตยโดยในหลวงรัชกาลที่7เนี่ยได้มอบให้ที่ปรึกษาซึ่งเป็นอดีตทูตชาวอเมริกันนะครับในขณะนั้นเป็นคนร่างต้นแบบการมีรัฐสภาการมีรัฐธรรมนูญแต่ว่าที่ปรึกษารวมถึงผู้เกี่ยวข้องในขณะนั้นนะครับ
7 ทรงเชื่อมั่นในระบบ parliament
ต่างเห็นว่า ไทยยังไม่มีความพร้อมมากพอ
โดยโปรด
ควรให้ประชาชน
ให้ ศึกษา
ให้การศึกษากับประชาชนให้มี
ทูตชาวอเมริกันร่างต้นแบบ Constitution
คุณภาพมากกว่านี้ก่อน ไม่งั้นจะเกิดความโกลาหลได้
ถวายฟรานซิสบีแซที่ปรึกษาชาวอเมริกัน
ดังนั้นจึง เบรกไว้ก่อน แต่สุดท้าย
กำหนดให้พระมหากษัตริย์ทรงเป็นผู้เลือกคนที่พระองค์เห็นว่ามีความสามารถ
ก็เกิดการปฏิวัติ ของกลุ่มคณะราษฎร เราไปย้อนดู
มาทำงานใน parliament แต่ทั้งที่ปรึกษาชาวอเมริกัน
หนังเรื่องนี้นะครับซึ่งช่วงแรกเนี่ยก็ได้เล่าถึงเนื้อหา
และ
ในช่วงก่อนการปฏิวัติ
รัฐมนตรี ยังคงเชื่อว่าสยาม
รวมถึงแนวคิดของในหลวงรัชกาลที่ 7 ที่จะมีรัฐธรรมนูญฉบับแรกให้กับประเทศไทย
พร้อมปกครองโดย parliament ในทันทีเพราะประสิทธิภาพของ parliament นี้ขึ้นอยู่กับคุณภาพของ รัชกาลที่ 7 ทรงเชื่อมั่นในระบบ parliament และ Constitution โดยโปรดเกล้าให้ที่ปรึกษา ซึ่งเป็นอดีตเอกอัครราชทูตชาวอเมริกัน ร่างต้นแบบ Constitution ทูลเกล้าถวาย ฟรานซิส บีแซที่ปรึกษาชาวอเมริกันกำหนดให้พระมหากษัตริย์ทรงเป็นผู้เลือกคนที่พระองค์เห็นว่ามีความสามารถเหมาะสมมาทำงานใน parliament แต่ทั้งที่ปรึกษาชาวอเมริกัน และองค์อภิรัฐมนตรียังคงเชื่อว่าสยามไม่พร้อมปกครองโดย parliament ในทันที เพราะประสิทธิภาพของ parliament นี้ขึ้นอยู่กับคุณภาพของราษฎร หากมีไม่พอสังคมสยามก็จะเกิดความโกลาหลได้ รัชกาลที่ 7 ทรงมอบหมายให้พระยาศรีวิสารวาจา และนายเรมอนบีสตีเวนร่างรัฐธรรมนูญการปกครอง เพื่อเตรียมมอบในรัชกาลของพระองค์ แต่ทั้งสองคนได้ให้ความเห็นคัดค้านว่ายังไม่ควรแก่เวลา ขอให้รอพ้นวิกฤตเศรษฐกิจไปก่อน และหันไปมุ่งเน้นการให้การศึกษาแก่ประชาชน และควรเริ่มจากการเลือกตั้งในท้องถิ่นก่อน รัชกาลที่ 7 ทรงตัดสินพระทัยเสด็จเยือนประเทศต่างๆ เพื่อศึกษาระบอบการปกครองให้ถ่องแท้ ก่อนที่จะดำเนินการมอบ Constitution ให้ชาวสยาม แต่ก่อนที่รัชกาลที่ 7 จะทรงมอบรัฐธรรมนูญ การเปลี่ยนแปลงก็พลันบังเกิดขึ้นเสียก่อน
เป็นไงครับ
นี่นะครับโอ้โหคืออันนี้เป็นการเท้าเรื่องบทความว่ามันเป็นเนื้อหานะเหมือน
ครับ
มันจะอาจจะเหมือนจากในหนังสือที่เราเคยอ่านบ้าง
ครับ
ทูตชาวอเมริกัน
นะครับ แต่ก็มีการสอดแทรกโดยเฉพาะเรื่องของการเดินของตัวละคร
ทูล
ครับใช่ครับ
นะ โดยเด็กๆ 3คนใช่
ชาวอเมริกัน
ใช่ครับ
ไหมให้เข้าไป
ผู้เลือก
ทำรายงานห้องไปห้องสมุดแห่งหนึ่งพอเปิดเข้าไปปุ๊บโอ้โหไปเจอลุงดอน
ห้องสมุด ใช่ ใช่ไปเจอลุงดอน
หลายๆคนอยากรู้จักลุงดอนเนี่ยนะจะเทียบเคียงกับตัวละครเรื่องใด
ครับ ครับ
นะแล้วเราก็ได้เห็นความเคลื่อนไหวว่าที่ไปที่มาของการกว่าจะมาได้รัฐธรรมนูญแล้วก็มีคนกลุ่มหนึ่งที่อยากมีอำนาจบาตรใหญ่
ครับ
ทรยศได้แม้แต่ผู้มีพระคุณนะครับแล้วจากนั้นมาก็ได้เล่าถึงแผนการก่อปฏิวัติ 2475 ขึ้นก็แสดงให้เห็นถึงเหตุการณ์สำคัญตั้งแต่การวางแผนปฏิวัติของคณะราษฎรฝรั่งเศส
ครับ
ที่การใช้วิธีอภิสิทธิ์อย่างลำเอียงแก่นักเรียนที่เป็นเชื้อพระวงศ์
ใช่ครับเพื่อให้นักเรียนทหารที่เป็นสายราษฎรเนี่ยรู้สึกไม่พอใจนักเรียนทหารที่เป็นเชื้อพระวงศ์ทำไมได้อภิสิทธิ์มากกว่าทำให้รู้สึกไม่ดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นแผนที่แยบยลมากนะครับ ส่วนในวันปฏิบัติการเนี่ยวันที่ 24 มิถุนายน 2475 ก็มีการออกคำสั่งลวงให้ทหารว่าเฮ้ยมีพวกจีนห่อเข้ามาปล้นคลังปืน
2475
และให้ไปฝึกต่อสู้รถถังซึ่งทหารชั้นผู้น้อยเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะเกิดการปฏิวัติหรืออะไรก็ไปทำตามหน้าที่ตามผู้บังคับบัญชาสั่งนะครับสุดท้ายทั้งหมดก็ถูกเกณฑ์ไปที่ลานพระราชวังดุสิต
จะเกิดการปฏิวัติ
ที่ออก
และก็นำมาสู่การ
บ้างก็ว่าโดน
ประกาศ
ห่อบุกบ้าง
คณะ
ว่า
ของคณะปฏิวัตินะครับ
รถถัง
รวมถึงยังมีเจ้าหน้าที่บางส่วน
เขาด้วยเหรอ
ไปควบคุมตัวเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์ซึ่งขณะนั้นทำหน้าที่รักษาพระนครแทนในหลวงรัชกาลที่ 7 เพราะพระองค์เสด็จไปรัชกาลที่หัวหินนะครับ
ดูทีว่า พ่อเอาแกมาฝาก
ซึ่งการไปควบคุมตัวเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์เนี่ยก็เพื่อเป็นหลักประกันความปลอดภัยของคณะราษฎรที่ทำการปฏิวัติ
จนแก เยอรมัน ฉันก็เพิ่งเจ้าภาพงานให้แกไม่ใช่
จากนั้นเราก็เนื้อหาของหนังนะครับก็ได้เล่าให้ถึง
เขาด้วย ชื่อทำ
การที่เจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์เนี่ยแสดงความไม่พอใจนายทหารที่มาควบคุมตัว
อย่างนั้นเหรอ อายุเท่าไหร่
เพราะว่าแต่ละคนเนี่ย
34 ปีแล้วพะยะค่ะ
พระองค์ท่านก็คือเลี้ยงดูมาตั้งแต่เด็กส่งเรียนจนจบเยอรมนี
เสียงดูมา
แกจะต้องเจอปัญหา
เราไปดูเนื้อหาช่วงนี้กันครับ
พระราชวงศ์จักรี พระยาทรงสุรเดชที่เป็นอาจารย์เหล่านักเรียนทหารจึงวางแผนด้วยการให้อภิสิทธิ์อย่างลำเอียงแก่นักเรียนที่เป็นเชื้อพระวงศ์ทำให้ทหารสายราษฎรไม่พอใจตีตนออกห่างจากสถาบันในที่สุดส่วนทางนายปรีดีที่ได้เป็นอาจารย์สอนกฎหมายก็คอยสอนและชี้นำให้คนรุ่นใหม่เข้ามาเป็นแนวร่วมของคณะราษฎรเพิ่มขึ้นทั้งหมดนี้เป็นแผนของพระยาทรงสุรเดชที่ออกคำสั่งลวงบ้างก็ว่าโดนจีนห่อบุกบ้างก็บอกว่าให้ไปฝึกต่อสู้รถถังพระประสาทแกก็เป็นกบฏกับเขาด้วยเหรอ
ขอเชิญพระองค์ไปยังพระที่นั่งอนันตสมาคม เพื่อเป็นหลักประกันความปลอดภัยของคณะราษฎร
ดูทีว่าแกจะลืมไปหมดแล้วว่าตั้งแต่วันที่หลวงพ่อเอาแกมาฝากฝังไว้กับฉันฉันชุบเลี้ยงส่งเสียแกจนแกร่ำเรียนจบนายร้อยเยอรมันเดือนที่แล้วฉันก็เพิ่งเป็นเจ้าภาพงานแต่งให้แกไม่ใช่เหรอตาประยูน นี่แกเอากับเขาด้วยจริงๆเหรอฉันตั้งชื่อทำขวัญให้แกเมื่อเกิดฉันเลี้ยงแกมาตั้งแต่เด็กโกรธที่ฉันไม่ไปเผาศพพ่อแกอย่างนั้นเหรอแล้วเจ้าอายุเท่าไหร่แล้ว
34 ปีแล้วพะยะค่ะ
ไอเด็กเมื่อวานซืนนี่แกรู้จักคนไทยดีแล้วอย่างนั้นเหรอแกจะต้องเจอปัญหาเรื่องคนพระราชวงศ์จักรีครองเมืองมา150 ปีแล้วรู้ดีว่าคนไทยเนี่ยปกครองกันได้อย่างไรแกเรียนอะไรมา
เรียนรัฐศาสตร์จากปารีสพะยะค่ะ
โอ้มีความรู้มากแกคงจะรู้จักโรแบสเปียร์มาราและกันตองเพื่อนน้ำสบถฝรั่งเศสดีนะในที่สุดมันก็ผลัดกันเอากิโยตินเฉือนคอกันทีละคนจำได้ไหม นี่แกเป็นขบถรอดจากอาญาแผ่นดินไม่ถูกตัดหัวแต่จะต้องถูกพวกเดียวกันฆ่าตายแกจำไว้
โอ้โหเป็นไงฮะพอได้ฟังตรงนี้แล้วนะมันร้อยเรียงเหมือนกับ เด็กๆ3 นิ้วในยุคปัจจุบันเลยไหม
ครับ
ใช่ไหมมันมีการร้อยเรื่องแล้วก็พยายามจะปั่นให้แบบว่าไอ้ประวัติศาสตร์บางชนิดบางอย่างที่เรียนมาเนี่ยเฮ้ยทำไม
ที่ได้เป็นอาจารย์สอน
ไม่เคยเจอเพราะวันนี้พอมาดูการ์ตูน
ครับ
สอนและชี้นำ
แอนิเมชันตัวนี้แล้วโอ้โหหนังนี่มันช่าง
รุ่นใหม่ เข้ามาเป็นแนวร่วมของคณะราษฎร
หยิบยกแล้วก็มีการอ้างอิงด้วยอย่างชัดเจนด้วยนะครับอันนี้ในส่วนนี้
ทั้งหมดนี้เป็น ราโศก ออกคำสั่งเรียน
จากนั้นก็เป็นการประกาศยึดอำนาจ
บ้างก็ว่าโดนจีนห่อบุก บ้างก็บอก
พระยาพหลพลพยุหเสนาก็ได้อ่านประกาศยึดอำนาจการปกครองที่ลานพระราชวังดุสิตแล้วก็ข่มขู่ขอให้ทหารเนี่ยอย่าขัดขวาง
คณะราษฎร
และออกไปจากลานพระรูปไม่ได้จนกว่าจะถูกสั่งให้กลับ
ทหาร พลเรือน ได้ทำการยึดอำนาจ
นอกจากนั้นยังใช้ปืนจี้ศีรษะถามพลทหารว่า
ปกครองไว้แล้วโดยเด็ดขาดเพื่อลบล้างระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์อันเก่าแก่ลงและสถาปนาระบอบประชาธิปไตย
เห็นด้วย กับคณะปฏิวัติหรือไม่ หากไม่ตอบก็จะต้องถูกสั่งให้นำไปคุมขังเราไปดูช่วงนี้กันครับ
ตามแบบอารยชาติทั้งหลายขอให้ทหาร ที่มิได้เกี่ยวข้องกับการปฏิวัติอยู่ในความสงบบัดนี้คณะราษฎรทหารพลเรือนได้ทำการยึดอำนาจการปกครองไว้แล้วโดยเด็ดขาดเพื่อลบล้างระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์อันเก่าแก่ลงและสถาปนาระบอบประชาธิปไตยขึ้นตามแบบอารยชาติทั้งหลายขอให้ทหารที่มิได้เกี่ยวข้องกับการปฏิวัติอยู่ในความสงบอย่าทำการขัดขวางและออกจากลานพระรูปไปไม่ได้จนกว่าจะได้สั่งให้กลับไป
ใครที่เห็นด้วยกับคณะทหารบกทหารเรือและพลเรือนให้ก้าวมาข้างหน้าหนึ่งก้าว
นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย
พวกแกเห็นด้วยกับคณะปฏิวัติหรือไม่
คือกระผมคือ
ตอบมาว่าแกอยู่ข้างไหนเอาพวกมันไปคุมขังให้หมด
คณะราษฎรได้แจ้งความประสงค์นี้ให้กษัตริย์ทราบแล้ว ถ้ากษัตริย์ตอบปฏิเสธหรือไม่ตอบภายในกำหนด โดยเห็นแก่ส่วนตนว่าจะถูกลดอำนาจลงมา ก็จะได้ชื่อว่าทรยศต่อชาติ คณะราษฎรขอให้ทุกคนที่มิได้ร่วมมือเข้ายึดอำนาจจากรัฐบาลกษัตริย์เหนือกฎหมาย พึงตั้งตนอยู่ในความสงบ และตั้งหน้าทำมาหากิน อย่าทำการใดๆอันเป็นการขัดขวางต่อคณะราษฎร
นี่แหละครับแล้วหนังก็เล่าถึงเอกสารใบปลิวของคณะราษฎรโดยในเนื้อหาเนี่ยได้โจมตีราชวงศ์จักรีอย่างรุนแรงในขณะนั้น
ใช่ครับคือโจมตีถึงขั้นที่ในหลวงรัชกาลที่7เนี่ยถึงกับต้องเปรยกับกลุ่มคณะราษฎรที่มาเข้าเฝ้าในวันที่พระองค์กลับมาเสด็จยังกลับมายังกรุงเทพแล้วนะครับว่า จะขอสละราชสมบัติเพราะว่าถูกโจมตีขนาดนี้คงไม่มีหน้าที่จะไปปกครองแผ่นดินอีกแล้ว นะครับซึ่งหลังหนังจากช่วงนี้ก็เล่าถึงการที่ <coughs> ในหลวงรัชกาลที่ 7 เดินทางกลับมายังกรุงเทพแล้วก็มีเหตุการณ์ที่พระองค์เนี่ย มอบลงพระปรมาภิไธยร่างรัฐธรรมนูญฉบับแรกนะครับ โดยตอนแรกเนี่ยในการไปเข้าเฝ้าของกลุ่มคณะราษฎรเนี่ยได้นำไปนำเสนอร่างรัฐธรรมนูญพระองค์ไม่ได้ลงพระปรมาภิไธยให้นะครับไม่ยอมเซ็นเนื่องจากเห็นว่าเนื้อหาร่างเนี่ยเฮ้ยมันไม่เหมือนกับที่
ครับ ครับ
อังกฤษ ที่คณะราษฎรกลุ่มอื่นๆคนอื่นๆรวมถึงพระองค์เองเนี่ยสนับสนุน
ถึงขั้นพระองค์ท่านก็ตรัสถามว่ามีใครได้อ่านมาก่อนแล้วหรือเปล่า
ใช่ ใช่ครับซึ่งแต่ละคนเนี่ยบอกว่าไม่ได้อ่าน ซึ่งเพราะว่าเนื้อหาเนี่ยมันไปเป็นในลักษณะรัสเซียก็คือคอมมิวนิสต์ทำให้พระองค์เนี่ยให้ แกนนำคณะราษฎรรวมถึง นายปรีดีเนี่ยครับไปปรับแก้ไขแต่สุดท้ายพระองค์ก็ยอมเซ็นให้นะครับ
เซ็นให้แต่ก็มีกำกับไว้ว่า
ชั่วคราว
ฉบับชั่วคราว
คือพระองค์เข้าใจว่าคุณปฏิบัติการกระทานหันไม่มีเวลาอะไรเงี้ยพระองค์ก็เห็นใจ นะครับ
นี่จะบอกว่าที่เรานำมาเสนอในวันนี้เนี่ยไม่ได้มาสปอยนะแต่เป็นเพียงแค่ว่าหยิบยกประวัติศาสตร์ที่มันเกิดขึ้นในฉบับการ์ตูนแล้วก็ไล่เรียงว่าโอ้เขาเดินเรื่องแบบนี้แบบนี้แบบนี้แล้วเราจะเห็นว่าตัวละครแต่ละคนที่เดินเรื่องนั้น
ใช่ครับ
เดินเรื่องในลักษณะของตัวตนจริงๆที่เราเห็นในหนังสือที่เราได้เคยอ่านในหนังสือเลยนะครับ
ครับ คือมันมีทุกแง่มุมอะครับมันไม่ใช่แค่ในด้านดีของคณะราษฎรอย่างเดียว
ใช่
ที่ผ่านมาเราอาจจะได้เห็น ฝั่ง3นิ้วหรือว่าฝั่งตรงข้ามสถาบันปล่อยข้อมูลที่ยกย่องคณะราษฎรอะไรอย่างนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าให้พูดโดยรวมโดยสรุปเนี่ยนะครับว่าที่เหลือเนี่ยคงจะต้องให้ท่านผู้ชมลองไปติดตามดู2 ชั่วโมงกับอีก5นาที
ครับ ครับ
นะครับเข้าไปใน YouTube ได้เลยนะครับแล้วทีนี้ถ้าสรุปแล้วก็คือว่าจะบอกว่าจริงแล้วคณะราษฎรเนี่ยยังมีความที่ ไม่ถูกต้องเกิดขึ้นกับสยามประเทศในขณะนั้นอีกจำนวนหนึ่งนะ
ใช่ครับ
ที่ยังไม่ได้เห็นในการ์ตูนแต่เราก็หวังว่าจะมีภาคต่อๆไปนะครับ
ใช่ครับ ครับ
จนตอนนั้นน่ะทำให้มีคำคำหนึ่งท่องได้ขึ้นใจเลยว่าพระยาพหลเป็นต้นเหตุ พระบวรเดชเป็นต้นเรื่อง
อืม ครับ
แล้วก็ปิดท้ายที่ว่าขับเจ้าเข้าป่าเอาหมานั่งเมือง
อืมอืมครับ
นี่นะฮะ ก็เป็นบทสรุปที่เราให้เห็นว่าในอดีตการที่เราเคยเห็นมาเอามาปรับเปลี่ยนเราเปลี่ยนอะไรไม่ได้แล้วมันคืออดีตแต่มันเป็นบทที่ทำให้เรารู้สึกว่าในอนาคตเราจะกำหนดและต้องการให้ประเทศไทยมันก้าวหน้ามันดีขึ้นเจริญรุ่งเรืองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขได้ครับ
ครับ ครับ ครับผม
นี่คือทั้งหมดของเรื่องราวในแอนิเมชันวันนี้นะครับที่นำเสนอกันไปพักกันก่อนสักครู่ครับอีกเรื่องหนึ่งที่ไม่ได้ถูกนำมาพูดถึง แต่ว่าอันนี้เป็นเรื่องของ วิทยานิพนธ์ฉาว นะฮะที่ยกเมฆขึ้นมา
ใช่ครับ
ไม่เหมือนการ์ตูนนะการ์ตูนหรือหนังเรื่องนี้เนี่ย นำเสนอจากข้อมูลข้อเท็จจริง
ครับ
แต่วิทยานิพนธ์ฉาวเรื่องนี้ผลสอบจุฬาจะว่าอย่างไร Top News ได้เปิดข้อมูลล่าสุดขึ้นมาสักครู่เดียวครับ
Around the World นะคะไปเที่ยว 3 ประเทศในแถบทะเลบอลติก นั่นคือเอสโตเนีย แลตเวีย และลิทัวเนีย เริ่มต้นที่กรุงเฮลซิงกิ นั่งเรือเฟอร์รี่ ข้ามไปยังเกาะซัวเมนลินา ไปที่ป้อมปราการซัวเมนลินา ต่อไปที่เมืองทัลลิน ประเทศเอสโตเนีย ไปยังประเทศลัตเวีย ที่กรุงริกาไปที่กรุงวิลนีอุสซึ่งเป็นเมืองหลวงของลิทัวเนีย เมืองที่มีสถาปัตยกรรมสวยงาม ขึ้นทะเบียนเมืองเป็นมรดกโลก แล้วไปชมปราสาททราไกทริปนี้เราเดินทางกันสบายๆ 10 วัน 8 คืน เราออกเดินทางในวันที่ 2 ถึงวันที่ 11 พฤษภาคมค่ะ อาหารอร่อยที่พักสบายในสไตล์ Around the World ค่ะ รีบจองด่วนเลยนะคะ ที่ 0614210110 หรือที่ 0614212680 หรือที่ www.aroundtheworldthailand.com สนุกกับประสบการณ์ใหม่ๆ ในเมืองที่น้อยคนจะได้สัมผัส อย่าลืมนะคะ ไปด้วยกันรีบจองเลยค่ะ
แคมป์ซาฟารี วิถีคนแคมป์สัปดาห์นี้ เราจะไปบุกร้านดีไวเวิร์กร้านที่มีของแคมป์ rare item เยอะที่สุดในประเทศญี่ปุ่น
มาหาเจ้าของดีไวเวิร์กนะครับเขาชื่ออากิยาม่านะครับเขาขายตัว limited ให้เรา
นี่เขากำลัง custom ให้เลยใช่ไหม
เขาเอามาให้เรา custom ให้เราเลย อันนี้หายากมาก
เขาบอกว่ามีแค่สองตัว
โอ้โห
ไม่มีสองตัวเขาก็เลยว่าจะแบ่งให้ตัวหนึ่งเพราะว่าเห็นพีเอสเขา crazy ดีไวเวิร์กมาก
ก็มีที่เขาตัวหนึ่งที่ผมตัวหนึ่งแค่นั้นแหละครับ
พบกันวันอาทิตย์ในรายการแคมป์ซาฟารี วิถีคนแคมป์เวลา 11:25 น.ทางช่อง JKN 18 Top News
กลับมาช่วงที่2ของเจาะข่าวเด่นกับความคืบหน้าวิทยานิพนธ์ฉาวของนายณัฐพงษ์ใจจริงอาจารย์ประจำคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ที่นำเสนอเรื่องราวต่างๆออกมาเป็นวิทยานิพนธ์ทีนี้เนี่ยพอไปดูในรายละเอียดแล้วมันมีข้อมูลที่ ผู้เชี่ยวชาญนะที่เขาไปเปิดดูอ้างอิงปรากฏว่าไปสอบดูแล้ว3คนนะวันนี้ที่เราจะนำเสนอพูดตรงกันว่าใช้ข้อมูลเท็จ
ใช่ครับ ครับ
เป็นวิทยานิพนธ์ที่อัปยศและเป็นวิทยานิพนธ์ที่มีอคติให้ร้ายต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วย
ซึ่งผลสอบเนี่ยมันไม่ใช่ที่อาจารย์ชัยยันทำการตรวจสอบเองนะครับแต่เป็นข้อมูลที่อาจารย์ชัยยันส่งให้จุฬาตรวจสอบและจุฬาก็ตั้งกรรมการขึ้นมาตรวจสอบโดยมีศาสตราจารย์ดร.ปาริชาติสถาปิตานนท์รองอธิการบดีจุฬาเนี่ยเป็นเลขาคณะกรรมการสอบสวนหาข้อเท็จจริงซึ่งสังคมเนี่ยรอมานานว่าเอ๊ะจุฬาจะเปิดผลสอบนี้เมื่อไหร่เพราะว่าได้สอบไปนานแล้วแล้วก็มีข่าวมาว่าตั้งแต่ปี
ครับ ครับ
64จบจนกระทั่งมีคำพิพากษาศาลชั้นต้นยกฟ้องอาจารย์ชัยยันคดีหมิ่นนายณัฐพลนะครับ สุดท้ายเมื่อช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเราก็ได้รับข้อมูลเอกสารลับซึ่งเป็นผลสอบที่คณะกรรมการจุฬาตั้งขึ้นมาสอบสวนวิทยานิพนธ์นายณัฐพลนะครับ โดยเอกสารโดยสาระสำคัญของเอกสารฉบับนี้นะครับเป็นความเห็นของผู้เชี่ยวชาญที่รับการแต่งตั้งทั้งหมด4คนโดย4คนอย่างที่คุณวิทยานันท์บอกไปนะครับคนแรกคนที่4เนี่ย ออกไปในทางสายกลาง
สายกลาง
ไม่มีความเห็นแบบ ในทางใดทางหนึ่งนะครับแต่อีก3คนเนี่ย
ทางใดทางหนึ่ง โอ้อันนี้ชัดเลย
จัดหนัก
ครับ
<coughs> ซึ่งเราสรุปความเห็น ของทั้ง3คนนะครับนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญเนี่ย มาให้ดูนะครับว่ามีความเห็นต่อวิทยานิพนธ์ของนายณัฐพลอย่างไรบ้าง ประเด็นแรกนะครับบอกว่าวิทยานิพนธ์ฉบับนี้เข้าลักษณะสร้างข้อมูลเท็จปลอมแปลงและดัดแปลงข้อมูลออกมาเป็นข้อความที่ร้ายแรงขั้นอุกฤษ นับเป็นเรื่องที่น่าอัปยศอดสูอย่างยิ่ง ต่อมาเห็นว่าณัฐพลพยายามยืนยันให้เห็นว่าพระมหากษัตริย์ผู้สำเร็จราชการและพระบรมวงศานุวงศ์ชั้นผู้ใหญ่ได้เข้ามาแทรกแซงการเมืองสร้างอุปสรรคต่อการบริหารประเทศ ต่อมาเห็นว่าการใช้หลักฐานของนายณัฐพลคลาดเคลื่อนจากหลักฐานที่นำมาใช้อ้างอิงให้ข้อมูลไม่ครบถ้วนจนถึงการสร้างข้อมูลที่เป็นเท็จ อีกข้อนะครับบอกว่าณัฐพลพยายามอธิบายไปในทางให้เห็นว่าบทบาทของสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยรวมถึงกลุ่มรอยัลลิสต์ร่วมมือกับพรรคประชาธิปัตย์ในการมีบทบาททางการเมืองไทยซึ่งเสมือนเป็นธงของนายณัฐพล อีกข้อนะครับบอกว่าณัฐพลพิจารณาปัญหาและตอบปัญหาที่ศึกษาอย่างไม่ลุ่มลึกรอบด้านเพียงพอบางครั้งก็ขาดความรู้ความเข้าใจประวัติศาสตร์ไทยในช่วงการศึกษา อีกข้อหนึ่งก็บอกนะครับว่าใช้ข้อมูลไม่รอบด้านส่วนมากเป็นข้อมูลต่างประเทศ ใช้เอกสารขั้นต้นของไทยน้อยมากทำให้การเสนอเป็นไปอย่างไม่รอบด้าน2ข้อสุดท้ายนะครับบอกว่าวิทยานิพนธ์ฉบับนี้ขาดความระมัดระวังและมีอคติ ไม่มีความรู้พื้นฐานทางประวัติศาสตร์ไทยเพียงพอ
ทีนี้เรามาดูตัวอย่างผลการตรวจสอบวิทยานิพนธ์ของนายณัฐพลจากผู้เชี่ยวชาญที่ว่า และทำไมถึงเห็นว่าวิทยานิพนธ์ของณัฐพลเนี่ยบกพร่อง
ครับ
มากางดูกันเลยนะครับหน้า 34 35 ของวิทยานิพนธ์ข้อความตอนหนึ่งที่ว่ารายงานฉบับดังกล่าวรายงานว่ากลุ่ม Royalist ในอังกฤษมีความต้องการเปลี่ยนแปลงจากการสืบสันตติวงศ์จากสมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้าหรือราชสกุลมหิดลกลับมาสู่สายของสมเด็จพระศรีสวรินทราบรมราชินีหรือราชสกุลจักรพงศ์ปรากฏตรวจสอบข้อเท็จจริงจากผู้เชี่ยวชาญคนแรกพบว่าพระนามพระพันวษาอัยยิกาเจ้าก็สะกดไม่ถูก
อืม
ที่ถูกเนี่ยคือพระพันวัสสาอัยยิกาเจ้า
ครับ
แล้วทรงเป็นบุคคลเดียวกับสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี
อืม
ไม่ใช่สมเด็จพระศรีสวรินทราบรมราชินีสำหรับนามพระพันวาสานั้น มีแต่อยู่ในวรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผนไงเห็นไหม นี่คือข้อเท็จจริงนะครับ
ครับ
ยังมีอีกฮะ หน้า 65 ณัฐพลสื่อความเข้าใจว่า ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงอยู่เบื้องหลังและพอพระทัยในการรัฐประหารนะเมื่อปี 2490 อ้างอิงพระราชหัตถเลขาถึงคณะรัฐประหารว่าฉันรู้สึกพอใจอย่างยิ่งนักที่ได้ทราบว่าเหตุการณ์ที่บังเกิดขึ้นนี้ไม่ได้เสียเลือดเนื้อคนไทยด้วยกันเลยทีนี้ข้อเท็จจริงคืออะไรมาดูกัน
ครับ
ข้อเท็จจริงของผู้เชี่ยวชาญคนที่สองเนี่ยให้ความเห็นว่าเจ้าตัวเนี่ยอ่านพระราชหัตถเลขาที่นายณัฐพลนำมาอ้างอิงเป็น10 เที่ยวแล้ว ไม่เห็นว่าความในพระราชหัตถเลขาตอนใดที่แสดงความพอพระทัยหรือเอาใจช่วยคณะรัฐประหารเลย
เป็นยังไงครับ
นะครับ
ณัฐพลเอามาจากไหน
แล้วเอามาจากไหนล่ะ ทรงดีพระทัยที่ประสงค์นิกรของพระองค์ไม่ได้เสียเลือดเสียเนื้อ
ครับ
และหลักฐานเดียวกันนี้แหละครับก็ไม่ได้แสดงให้เห็นว่าพระองค์อยู่เบื้องหลังการรัฐประหาร หากนายณัฐพลเห็นว่าพระองค์อยู่เบื้องหลังจริงก็ต้องแสดงหลักฐานที่ชัดและรัดกุมกว่าที่แสดงมาสิ
อีกอันนะครับจากการตรวจสอบของผู้เชี่ยวชาญคนที่สองวิทยานิพนธ์ระบุว่าพระเจ้าอยู่หัวซึ่งก็หมายถึงรัชกาลที่9นะครับอยู่เบื้องหลังการรัฐประหาร 2490 อ้างอิงคำสัมภาษณ์ของพลโทกาดสงครามซึ่งก็เป็นสมาชิกของคณะราษฎร แต่จากการตรวจสอบข้อเท็จจริงของผู้เชี่ยวชาญคนที่สองเนี่ย เห็นว่านายณัฐพลไม่ได้วิพากษ์วิจารณ์ส่วนนี้ให้ผู้อ่านวิทยานิพนธ์ตระหนักเลยว่าพลโทกาดมีความสนิทสนมและเป็นฐานกำลังให้จอมพลป.พิบูลสงครามดังนั้นการให้ข้อมูลของพลโทกาดนะครับต้องทำให้เกิดผลดีกับจอมพลป.
ซึ่งไม่อธิบายให้ชัด
ครับ
ครับทำให้คนอ่านเนี่ยเห็นว่า ในหลวงอยู่เบื้องหลังจริงตามคำพูดของพลโทกาด ต่อมาเรามาดู การตรวจสอบของผู้เชี่ยวชาญคนที่3ได้เห็นว่านายณัฐพลเนี่ยไม่มีความรู้พื้นฐานทางประวัติศาสตร์ไทยเพียงพอโดยยกเนื้อหาวิทยานิพนธ์หน้า34ที่ณัฐพลระบุว่า กลุ่มรอยัลลิสต์ในอังกฤษมีความต้องการเปลี่ยนแปลงการสืบสันติวงศ์จากสมเด็จพระพันวษาอัยกาเจ้าหรือราชสกุลมหิดลกลับมาสู่สายของสมเด็จพระศรีวรินทราบรมราชินีหรือราชสกุลจักรพงศ์นะครับด้วยการกดดันให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดลทรงสละราชและผลักดันให้พระองค์เจ้าจุลจักร และผลักดันให้พระองค์เจ้าจุลจักรพงศ์ขึ้นครองราชย์แทน ซึ่งจากการตรวจสอบของผู้เชี่ยวชาญคนที่3เห็นว่าเป็นการอ้างอิงที่ผิดพลาดจากข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ไทย เพราะสมเด็จพระพันวษาอัยกาเจ้ากับสมเด็จพระศรีสวรินทราคือองค์เดียวกันมาจากพระนามสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวษาอัยกาเจ้าซึ่งก็คล้ายกับคนที่หนึ่งนะครับการตรวจสอบ
แล้วการยกตัวอย่างของผู้เชี่ยวชาญท่านที่3เนี่ยนะครับสะท้อนให้เห็นว่าณัฐพลมองเพียงด้านเดียว
ครับ
ด่วนสรุปใช้หลักฐานน้อยมาก
ครับ
ส่งผลให้ผู้อ่านรู้สึกในแง่ลบต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และพรรคการเมืองอย่างประชาธิปัตย์ด้วยอย่างเนื้อหาหน้า 197 ถึง 199 และ 231 ที่ณัฐพลเนี่ยเขียนถึงสถาบันโดยเฉพาะในหลวงร.9 ในแง่ที่ ทรงเกี่ยวข้องกับการเมืองอย่างมากถึงขั้นพระราชทานเงินให้กับพรรคประชาธิปัตย์เลย
ครับ
นะครับซึ่งเอกสารฉบับนี้เนี่ยจุฬาได้ส่งไปให้ณัฐพลไปปรับแก้ไขเนื้อหาให้ถูกต้องและขอให้ณัฐพลชี้แจงเพื่อส่งกลับมาภายใน 31 ตุลาคมปี 64 แล้วแต่ท้ายที่สุดแล้วผู้ที่จะมีอำนาจถอดถอนปริญญาเอกได้นี้คือสภามหาวิทยาลัยของจุฬาลงกรณ์นั่นเอง
ครับ ครับ
และในอดีตครับเมื่อปี 54 สภาจุฬาก็เคยมีการถอดถอนปริญญามาแล้วหลายกรณียกตัวอย่างของ
กรณีนายสุประชัยหล่อโลหะนะครับ
นี่ก็
ซึ่งตอนแรกเนี่ยจุฬาเองก็ไม่แน่ใจว่าตัวเองมีอำนาจถอดถอนไหม
หรือเปล่าใช่
ใช่เพราะว่าไม่ได้มีบัญญัติไว้ในกฎหมายของจุฬานะครับจุฬาเนี่ยจึงส่งเรื่องไปสอบถามสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา สำนักงานกฤษฎีกาก็เลยตอบกลับมาว่า มีอำนาจนะ
สามารถเพิกถอนปริญญาได้
ใช่เพราะว่าคุณเนี่ย
ผู้มี
มีอำนาจอนุมัติ
อนุมัติปริญญา
ใช่ดังนั้นคุณก็มีอำนาจถอดถอนปริญญาเช่นเดียวกัน ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภามหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์แล้วนะครับว่าจะดำเนินการอย่างไรในเรื่องนี้
เพราะฉะนั้นคำถามในเจาะข่าวเด่นวันนี้ครับต้องถามไปทางสภามหาวิทยาลัยของจุฬาลงกรณ์นะครับว่าจะดำเนินการเรื่องนี้ต่ออย่างไรหรือจะปล่อยทิ้งไว้ให้เสื่อมเสียสถาบันนะอันเป็นสถาบันที่พระราชทานด้วยนะ
ครับ ครับ
ครับแล้วเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพระเกียรติศักดิ์ศรี ของสถาบันพระมหากษัตริย์โดยผู้ที่เป็นผู้วิจัยเนี่ยไม่สามารถจะหาข้อมูลมาอย่างรอบด้าน
ครับ
และยังไปปรักปรำใช้ข้อมูลเท็จโดยมีอคติอัปยศต่อวิทยานิพนธ์แล้วเอกสารที่เป็นวิทยานิพนธ์นี้ก็ถูกคัดลอกบางส่วนไปตีพิมพ์ในสำนักพิมพ์ของฟ้าเดียวกัน
ครับ ใช่ครับก็สร้างความเข้าใจผิดให้กับบรรดาเยาวชนม็อบ3นิ้วเข้าใจผิดต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งปัญหาของวิทยานิพนธ์ฉบับนี้นะครับถึงขั้นที่ดร.อานนท์เนี่ยเรียกร้องให้จุฬาเนี่ยชดใช้ค่าเสียหายให้กับมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาเพราะว่า ราชภัฏสวนสุนันทาเนี่ยจ้างนายณัฐพลไปสอนหนังสือ ด้วยความที่มีปริญญาเอกรับรองจากจุฬา
นี่แหละครับก็เป็นสิ่งที่ทิ้งท้ายไว้ในรายการเจาะข่าวเด่นแล้วก็เป็นคำถามที่ฝากไปถึงด้วยนะครับเป็นสิ่งที่สังคมต้องการคำตอบโดยเร็ววันสำหรับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับการทำผลงานทางวิชาการไม่ใช่เพียงแค่ยกเมฆขึ้นมาลอยๆได้แต่คุณต้องอ้างอิงมีหลักฐานความจริงนำเสนอสู่สังคมเพื่อประเทศชาติต่อไปนี่คือทั้งหมดของเจาะข่าวเด่นในวันนี้เราทั้งคู่พร้อมทีมงานลากันไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ